หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามารับชมในเหรียญที่ชื่อว่า LOOM Network นะครับ ก็สะกดคำว่า L O O M อันนี้เป็นตัวย่อของเขา ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ Market Cap อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะ อันดับนะครับ แล้วก็ ราคาของ Market Cap เนี่ยมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านนะครับ Volume ราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านนะครับ แล้วก็เรื่องของ Total Supply เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย LOOM นะครับ แล้วก็ Calculate Supply อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า ล้านนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะ กับ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า ล้านก็คือ อุปทานเขาปล่อยออกมาเลยเต็ม Extreme สำหรับตัวนี้นะครับ ไม่มีการล็อกอะไรไว้ที่วุ่นวายนะครับ Contract นะครับเป็นของ Ethereum นะครับ แล้วก็เกรดเนี่ยที่เขาให้ก็ประมาณ สี่ ดาวด้วยกันนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเครดิตนะครับอะไรแต่ว่า เอาเรามาดูเรื่องของกระดานก่อนนะครับ มีกระดานไหนบ้าง Binance Bitkub KuCoin นะครับ PancakeSwap นะครับ แล้วก็ Bittrex Global นะครับ ดูแล้ว ฝั่งเนี่ย น่าจะยังไม่ค่อยได้เครดิตของฝั่งของอเมริกาเท่าไหร่ น่าจะเป็นฝั่งของจีนมากกว่าเนาะ นะครับ หรือฝั่งเอเชียอย่าง Bitget Bit Upbit Poloniex Gate dot io นะครับ Bitvavo นะ แล้วก็ เอ็กซ์ Global นะครับ ต่อมาก็เป็น BitTour GoPact แล้วก็ BitNS นะครับ Coin ดี ซี เอ็กซ์ NovaDex นะครับ WazirX แล้วก็ Bitvenus นะครับ HitBTC LaToken เอ็กซ์ ที ดอท คอม Bitmart Nominex แล้วก็ TrueBit BingX BitTour นะครับ ต่อมานะครับก็มี Super อี เอ็กซ์ Tapbit Bitunix นะครับ แล้วก็ Open Ocean แล้วก็ ไอ ซี อาร์ วาย Pex นะครับ แล้วก็ Indodax นะครับ PancakeSwap วี สาม Coin อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Coin Clash ต่อมานะครับก็เป็น Nominex นะครับ Nice Hash นะครับ Whitebit Poloniex นะครับ อี เอ็กซ์ Market Open Ocean Hit บี ที ซี Yobit แล้วก็มี Dodo บี เอส ซี นะครับ Poloniex นะครับ มาดูในฝั่งของ Twitter ด้วยกันนะครับ LOOM ตัวนี้นะครับ LOOM Network เนี่ยเขามี ผู้ติดตามประมาณ สี่หมื่นสามพันแปดร้อย follow นะครับ แล้ว following ประมาณ หนึ่งร้อยสาม นะครับ เกิดตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เดือนกันยายนนะครับทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น เอฟ ที DApp อะไรพวกนี้ พวกแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวของ Ecosystem Blockchain นะครับทำพวก DeFi อะไรอย่างนี้ พวก ที่กำลังติดตามอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสาม following นะครับ ก็น่าจะไม่ใช่ โปรเจกต์ที่แตกต่างอะไรเท่าไหร่นักนะครับ กับ DeFi กระแสหลักเท่าไหร่ อ่านะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ เขาทำอะไรบ้างเกี่ยวกับแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็ Enterprise Solution นะครับทำพวก Solution Cosmos Ecosystem นะครับทำบน Cosmos นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มก็จะเป็น Injective Ecosystem แล้วก็ บี เอ็น บี Chain นะครับ หลักๆก็ทำหลายแพลตฟอร์มเนาะ แต่หลักๆจะอยู่บน Ethereum ก่อน เราค่อยไปเชื่อมกับ Cosmos ที่หลังนะครับ เรามาดูในส่วนของเว็บไซต์ด้วยกัน ส่วนใหญ่ตัวนี้นะครับ เขาก็ทำเกี่ยวกับพวก DeFi ทั่วไปแหละนะครับ แต่เขาจะพัฒนาไอ้พวกตัวของอ่าตัวของบล็อกเชนนะครับ แล้วก็ DApp เป็นหลักนะครับ คือเขาอาจจะไม่ได้ทำไอ้พวกสาย DeFi โดยตรง เรื่องเกี่ยวกับการเงินโลกเกี่ยวกับคู่เทรดอะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นพวกซอฟต์แวร์มากกว่า ทำเรื่อง Cross Chain อย่าง Ethereum Binance Chain นะครับ แล้วก็ Cosmos เนาะที่จะเป็น major หลักอย่าง Ethereum กับ Binance Chain นะครับ รวมถึง Bitcoin ด้วยนะครับ ก็อีกหน่อยน่าจะเชื่อมกับพวก Lightning Network แน่นอนนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ หลักๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ คือมันเป็นตัวเหมือนกับรับจ้างทำ DApp อะไรพวกนี้มากกว่านะครับ เราก็รับจ้างพัฒนาไอ้พวกตัวของบล็อกเชนนะครับ ก็สามารถที่จะดูรายละเอียดตรงนี้ได้เห็นไหมครับ เขาบอกคุณสมบัติอย่างเช่น production ready today นะครับ fast and securable นะครับ for U S D app อย่างเงี้ยนะครับทำให้ DApp เนี่ยมันเกิดการ smooth นะครับ แล้วก็ user experience นะครับ ในอันนี้นะก็ประสบการณ์อะไรพวกนี้นะครับ รวมถึง access to a massive user base นะครับ ก็พยายามที่จะให้ user เนี่ยเข้าถึงเครื่องมือต่างๆ Top Notch Security นะ ความปลอดภัย Future Proof your DApp นะครับ เพื่อจะพัฒนา DApp ที่จะใช้ได้ในอนาคตนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่อง DApp มากกว่าเนาะ เราก็มีการทำเห็นไหมนะครับ เราก็รวมถึงไอตัวของ Deploy your DApp นะครับ in Mail นะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะสร้าง DApp ได้นะครับ แล้วเขาก็มีเรื่องของพื้นฐานภาษาเนาะ พวกการเขียนคอมอะไรพวกนี้ที่เป็นภาษาเพื่อจะทำ DApp โดยเฉพาะ หลักๆตัวนี้คือเหมือนกับรับจ้างทำ DApp นะครับ แต่ว่าเขาจะมีเครื่องมือต่างๆ เนี่ย ตัวของบล็อกเชนที่เขาสร้างขึ้นมาหรือตัวพัฒนาขึ้นมาใช้ในการประกอบนะครับ ก็อย่างเช่นตัวของอ่า user experience เนี่ยนะครับ เขาจะสร้างอันนึงมาคือ LOOM Manage นะครับ แล้วก็จะรวม บี เอ็น บี Bitcoin Ton แล้วก็ Ethereum นะครับ เข้ากับ Luminate นะครับ เราก็จะใช้ใน ส่วนของ Smart Chain ต่างๆนะครับ เราก็ไปสร้าง DApp อะไรพวกนี้นะครับ หลักๆไม่มีอะไรซับซ้อน เน้น DApp นะครับ แล้วก็ตัวของ Cross Chain นะครับ แล้วก็ตัวของ Chain ของเขาคือมีระบบการปฏิบัติการที่ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะ สร้าง DApp หรือว่าใช้บริการของเขาได้แบบ หยิบนู่นโยงนั่นอ่ะเอามาใช้ได้ง่ายเลยนะครับ แล้วก็มีการ ทำเรื่องของโค้ดนะครับ With Crypto Zombie ด้วย อันนี้น่าจะเป็นเกมพวก เอ็น เอฟ ที นะ นะครับก็ก็มีการทำโค้ดขึ้นมา เขาก็น่าต้องน่าใช้ เวลาในการเขียนโค้ดนะ เพราะว่าในเว็บไซต์ถ้าเกิดคุณดูก็คือว่า เขามีการทำเพื่อ เพื่อจะเขียนโค้ดหรือรับจ้างทำ DApp ด้วย เพราะว่าความรู้เรื่องโค้ดมันก็ต้องมีนะครับ เรื่องของ GameFi อะไรพวกนี้ เรื่องของ DeFi อะไรพวกนี้เขาก็ต้องเอามาใช้นะครับ อันนี้ก็เป็น Solidity Smart Contract อะไรพวกนี้ก็สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ มี GameFi ด้วยนะ ลองเข้าไปเล่นได้นะครับในนี้นะครับ LOOM Network เนี่ย ยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด in Roadmap นะครับ ก็เข้าไปศึกษาได้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรเยอะนะครับ Media Mention นะครับ ก็มี ซี เอ็น เอ็น วี บี นะครับ Teach Teach Crush นะ นะครับ เราก็อีกที่ เราก็มี partner อย่าง CoinCensus นะครับ แล้วก็ Axie Infinity Coin Center นะครับ อย่างนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ LOOM Network ก็เป็นเหรียญเป็ดสักนิดหน่อยนะครับ ก็เน้นจุดง่ายๆ คือเล่น DApp แล้วก็ Cross Chain นะครับ เราก็มีเรื่องของ เอ็น เอฟ ที กับ กับ อ่า พี ทู พี อะไรสักนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่เป็นแบบ DeFi แบบ ตัวใหญ่นะครับ แบบคล้ายๆกับ เอ ดี เอ นะครับ เพียงแต่ว่าขายแพลตฟอร์มของเขาแหละนะครับ เขาก็จะมีการรับจ้างในการทำให้บริษัทเข้ามาในการประมูลแล้วก็ใช้บริการของเขานะครับ เป็นแพลตฟอร์มง่ายๆ ดังนั้นเต็มสิบให้เท่าไหร่นะครับ ให้สักเก้าแล้วกันนะครับ ก็ถือว่า ยังสู้เหรียญกระแสหลักไม่ได้นะครับ แต่เขาก็จะมีความเป็น niche ของเขา นะครับ ในเรื่องของตัวของ การให้บริการของผลิตภัณฑ์นะครับ รวมถึงตัวของ อ่าโปรแกรมของเขาในการเขียนโค้ดของเขา คือรับจ้างนะครับ ให้ บริษัททั่วไปเข้ามาใช้บริการ DApp ของเขาได้นะครับ รวมถึงพวกเกมต่างๆก็มีด้วยนะครับ ก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้สำหรับตัวนี้นะครับ สิบให้เก้านะครับ และผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่า อ่าไอตัวของ LOOM ตัวนี้นะครับ ก็ผมก็หวังเหมือนกันนะครับ ว่าจะเป็นเหรียญที่เพิ่มความมั่งคั่งให้สำหรับคุณด้วยนะครับ เราก็ฝากกลุ่ม Mission New Moon VIP ไว้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร